เช้านี้ที่บ้านใหญ่นะคะ วันนี้ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มขบวนแห่เจ้าบ่าว อ่าเข้าไปบ้านเจ้าสาวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะคะ อันนี้เจ้าบ่าวค่ะ ทหารหนุ่มหล่อของเรานะคะ คุณพ่อเจ้าบ่าว อันนี้คุณแม่เจ้าบ่าวนะคะ อ่าเริ่มแล้วค่ะ อ้าวไมโอน้อยก็มานะคะไมโอ เออ นี่มีแต่หนุ่มเด้อนี่โสดทั้งนั้นเลย อ้าว
จะมาขอเมีย ตอบไปพี่ตอบไปพี่ ครับ มาจากศรีสะเกษ ศรีสะเกษหนาว ต่อไปจะไม่หนาวแล้วครับ
ทดสอบทดสอบ ดัง
ต้องมีกุญแจมาเปิดนะคะ
แม่ชมอยู่
แม่แม่ระวังร่วงระวังร่วงระวังร่วงกุญแจมาก่อน
อ้าวยอดวิวสามล้านหกค่ะ
เวอร์ค่ะ
ค่ะ
เจ้าสาวชอบกินจีนครับ
จีนนี่คือกินเกลี้ยงใช่ไหมคะ
กินไม่เหลือเลยครับ
อยากให้เจ้าบ่าวแบบแสดงความแข็งแกร่งค่ะ
เจ้าบ่าวมีเพื่อน
เอาเอาเพื่อนมาทำก็ได้ค่ะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
เพื่อน
ทำอะไรคะ
จะมาแสดงความแข็งแกร่งให้กับเจ้าบ่าว
เดี๋ยวเรามาดูความแข็งแกร่งนะคะ
เอาคนเดียวเหรอน้อง
อ๋อไม่
เออ
เอาหลาย
เออ
เอาหลายคนค่ะเอาหลายคน
เออ เออ สี่ห้า อ้าว go หนึ่งสอง อ้าว
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมครับพร้อมครับ
พร้อมนะคะอ่านะคะเริ่มค่ะหนึ่ง สอง
เออ
สาม สี่ ห้าพอแล้วค่ะ
โอ้ย เป็นยังไงคะ
สนุกค่ะ โอ้ บอกเร็ว
โอ้สนุกไหมคะ ยายไก่เป็นยังไงคะยายไก่คนสวย อ่ะ อ่าสวยค่ะ
เปลี่ยนคน
โอ้ย หาเห็ดด้วยเนาะเออ เอ้ย
ตอนนี้รอเจ้าบ่าวเลยครับรอเจ้าบ่าว
ฮัลโหลฮัลโหล อ่า เอ่อเอาไงดีเออเอาร้องเพลงก็ได้ร้องเพลงร้องเพลงที่ว่าเพราะที่สุดแล้วก็แบบที่เมย์ชอบฟัง
เจ้าบ่าวตื่นเต้นครับ
เพื่อนก็ได้ค่ะ
ดูเนื้อหน่อยซ้ายมือ เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีเธออยู่ข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ ข้างกัน ฉันมองชีวิตต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
ให้ผ่านไหมคะให้ผ่าน
สำหรับด่านนี้นะคะ ในฐานะที่เป็นทหารนะคะ ต้องมีความอดทนละหนึ่ง แต่ว่าข้อที่หนึ่งอยากทราบเลยค่ะคำคำหวานๆที่พูดให้กันนะคะ ระหว่างเอ่อน้องจักรกับน้องเมย์นะคะ ปกติเรียกกันว่ายังไงคะขอแบบหวานๆซึ้งๆนะคะ อันนี้อันที่หนึ่งนะ เดี๋ยวอันต่อไปมีอีก
อันที่หนึ่งเบบี
คำหนักแน่นที่จะพูดกับน้องสาวพี่อะค่ะ จะพูดอะไรกับเขาคะเพื่อเป็นคำมั่นสัญญาว่าเออเรามาขอเขาแต่งงานแล้วเราจะรักกันตลอดไป
ผมพูดได้คำเดียวคำว่า ครับ
หีบนะคะ หีบสมบัติผ้าไหมทั้งนั้นเลย อ่ะลูก
รักน้องเมย์รักน้องเมย์รักน้องเมย์
อันนี้กาแฟครับ
เอาไหมเอาไหม
โตก่อนนะคะทานกาแฟนะคะมีน้องดื่มนม
รักน้องเมย์ รักน้องเมย์ รักน้องเมย์
ค่ะพี่จำได้ที่โรงเรียน
ได้เราแล้วเอาให้หมดขวดเลยนะ <laughs> ก่อนขึ้นมานะ
อาจจะบุกหรอก
ใส่หนึ่งซอง
เจ้าบ่าวกินหมดแล้วเมื่อคืนน่ะ
ไม่ น้องเจ้าสาวบอกว่าเอามาเป็นลังเลย เออ เออ
แกแล้วสุดแก